สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้นะคันนี้เป็นรถตู้คลาสสิกเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้าง จะเก่าเลยทีเดียวนะแต่ก็ ตัดสินใจมานำเสนอกันครับสำหรับคนที่อยากจะได้รถเก่าไปปั้นนะสายสะสมครับอยากจะได้เอาไว้ทำอะไรก็ได้นะครับลองดูครับเผื่อตัวเองมีรถ อยู่แล้วนะครับเพราะว่า บางครั้งเราตามหาอะไรเป็นแบบแยกชิ้นเนี่ยบางครั้งก็ราคาแพงนะแถมบางครั้งหาไม่ได้ด้วยนะครับบางคนก็ซื้อเก็บเป็นคันเลยนะครับถ้าเป็นอู่นะอันนี้ก็ ชี้แจง ให้สมาชิกทราบกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่า คนที่มองหารถเนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มนะครับ กลุ่มช่าง ก็มีนะครับกลุ่มช่างนี่บางคนเขา ก็ซื้อเป็นคันไปเลยนะครับเพราะว่าเขาจะเอาไปทำให้ลูกค้าเขานะก็จะหาซื้อรถสภาพเก่าๆเนี่ยครับแต่ว่าอะไรบางตัวเนี่ยมันใช้ได้นะ แล้วก็ลูกค้าเขาบางคนเนี่ยมันหาอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ บางคนแบบ คือรถตัวเองที่มีอยู่เป็นรถรุ่นเก่าก็จริงครับแต่ว่ายังสภาพใหม่นะเพราะว่า ดูแลรักษาดีแต่ว่าบางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุประมาณเนี้ย ก็อะไรก็จะไม่มีนะ ก็จะได้ช่างครับช่างนี้เขาก็จะดูรถเก่าๆซื้อซากไปทำบ้างนะถ้าสภาพรับได้นะครับอะไรบางตัวนี่มันหาไม่ได้จริงๆครับก็ต้องอาศัยซื้อยกคันจะถูกกว่านะครับอันนี้ก็ แนะนำกันนะครับสำหรับ ใครที่ไม่รู้นะครับว่ารถเก่าๆ บางคนถามว่าทำไมมันแพงจังนะครับก็นี่ครับมีหลายกลุ่มครับมีหลายประเภทนะสำหรับคนที่เล่นรถเก่านะครับ มาดูรายละเอียดคันนี้ครับคันนี้เป็นเจ้ารถตู้ครับ RH11V นะครับเป็นช่วงสั้นนะเกียร์คอครับ นี่ เป็นรถปี 1973 นะครับรถขับได้นะเครื่องดีนะครับ เป็นช่วงสั้น คันนี้เป็นเครื่องเดิมครับ 12R นะนี่ เครื่องยังนิ่งเงียบครับ สีแห้งๆนะรถผุน้อยครับคันนี้ เบาะหุ้มมาใหม่ครับนี่ รถคันนี้เจ้าของบอกว่าก็เพิ่งเปลี่ยนอะไหล่แล้วซ่อมมาหมาดๆเหมือนกันนะ รายละเอียดบางอย่างนี้เจ้าของก็ทำมาบ้างแล้วครับเปลี่ยนปั๊ม นี่เป็นแบบหม้อลมเบรกนะครับนะ แล้วก็ กระบอกเบรกนี่เป็นของใหม่ครับหมด4ล้อนะครับนี่โช้คคู่หน้า และผ้าเบรกใหม่นะครับ ปั๊มคลัตช์บนล่างก็ใหม่ครับนะทำแล้วนะครับ แบตเตอรี่คันนี้ใหม่ครับนะเพิ่งเปลี่ยนมาครับถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะยิบย่อยอีกหลายรายการนะครับก็ แนะนำให้สอบถามไปยังผู้ขายได้โดยตรงครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาท ใครอยากจะ ได้เอาไปดูแลต่อนะไปทำต่อก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้า เราเอาไปทำ สีใหม่นะ ปะผุใหม่ดีๆทรงแบบนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับนะสำหรับคนที่เล่นรถเก่านะ ก็ลองดูแล้วกันครับ บางครั้งนี่ ก็ต้องใช้สายตาช่างนะ ที่จะมองรถพวกนี้ออกนะครับบางครั้งเราก็ไม่รู้ครับ นะเราไม่ได้อยู่ในสายนั้นเราอาจจะไม่รู้นะแต่อันนี้ผมก็จริงๆผมก็ไม่ได้อยู่ในสายนั้นนะครับแต่ว่าเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าคันนี้เป็นรถ ที่ทำแล้วก็ ดูแลไปอย่างดีเนี่ยสภาพรูปทรงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่สวยนะครับสำหรับคนที่เล่นรถเก่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจดูกันเอาเองครับผมก็มาชี้เป้าให้เฉยๆนะบางครั้งรูปลักษณ์ อาจจะดูไม่ถูกใจนะครับบางครั้งแต่ทำออกมาแล้วนี่คือสวยก็มีนะครับต้องไปดูรถคันที่สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ไว้เป็นข้อมูลแล้วกันครับ ใครที่ บางคนไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อนะแต่ก็ดูเอา ไว้เป็นข้อมูลครับเป็นความรู้ก็ได้นะสวยงามครับบางครั้งไปหารูปที่รถใหม่ๆดูก็ได้นะครับ สำหรับคนชอบรถเก่าครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดนะผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ